จะไป Research Highlight นะครับก็หุ้นแรกเราไปที่เมเจอร์นะครับเดี๋ยวคุยกันกับพี่โซ่นะครับพี่โซ่พอดีเวลาเราอาจจะ ต้องกระชับนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวคุยกับพี่โซ่เลยครับสวัสดีครับพี่โซ่
ครับ สวัสดีครับบู้ สำหรับตัวเมเจอร์เองนะครับก็น่าจะได้ประโยชน์โดยตรงนับจากตัวหนังสัปเหร่อนะครับที่ทำรายได้
ครับ
ตอนนี้ประมาณ500ล้านบาททั่วประเทศไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าดีเกินคาดถือว่าเป็นหนังที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะทำรายได้สูงนะครับแต่ว่าเดิมทีเนี่ยเราคาดว่า quarter 4เนี่ยมันจะเป็น high season แต่ว่ายังไม่ได้รวมเรื่องนี้เข้าไปแต่พอมีเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัว upside ที่เกิดขึ้นนะครับ เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดประเมินจากตัวเลข500ล้านบาทนะครับเมเจอร์มีส่วนแบ่งตลาดประมาณ 70% นะครับแล้วก็แบ่งให้กับเจ้าของหนังเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ลง bottom line เนี่ยก็น่าจะเป็นกำไรส่วนเพิ่มให้กับเมเจอร์ประมาณ100ล้านบาทณตอนนี้นะครับจากตัวรายได้เนี่ยที่500ล้านบาทนะครับ ก็อาจจะเป็น upside ต่อประมาณการกำไรที่เราคาดของปีนี้เนี่ยประมาณ 12% กำไรสุทธินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะประเมินว่าแล้วตัว หนังที่มันทำรายได้สูงนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีโอกาสในการเก็งกำไรเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ลองประเมินว่าตัวเลขกำไรเนี่ยที่100ล้านบาทก็คิดเป็นกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยประมาณ11ตังค์นะครับ เทียบที่
ครับ
PE เนี่ยประมาณ20เท่านะครับที่เป็นตัว implied PE ของตัว Major ที่เราประเมินด้วยวิธี DCF เนี่ย ก็จะคิดเป็นมูลค่าเพิ่มส่วนเพิ่มเนี่ยต่อหุ้นเนี่ยประมาณ2.20 บาทนะครับที่อาจจะเป็นลักษณะการ
ครับ
trading ได้ครับเพราะว่าเราดูนับตั้งแต่วันที่5ตุลาคมเนี่ยที่เมเจอร์เข้า หนังเรื่องนี้เข้าฉายเนี่ยราคาหุ้นเมเจอร์ยังทรงๆอยู่ที่ประมาณ13บาทปลายๆถึง14บาทต้นๆอยู่เลยนะครับ
ครับก็เรียกได้ว่าหุ้นยังดูถ้าในมุมมองพี่โซ่ก็อาจจะยังไม่ได้ตอบรับสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับผมคิดว่าอันนี้ถือว่าเป็น upside ใหม่ที่อย่างน้อยก็มีกรอบในการ trading ได้นะครับส่วนจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยหรือเปล่าเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่ผมให้ outlook ไปนะครับก็คงต้องไปดูว่าความต่อเนื่องของจักรวาลไทบ้านเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียในการลงทุนนะครับสำหรับเมเจอร์นะครับวันนี้ขอบคุณพี่โซ่มากครับ
ครับขอบคุณครับบู้ครับสวัสดีครับ